ดูไอ้บล็อก ดูบล็อกมานอนบล็อกแม่เพลินเลย มีความสุขไหมบล็อก ดูท่านอนซะก่อน <laughs> ดูท่านอนของบล็อก บล็อก บล็อกมีความสุขไหมเอ้ย <laughs> บล็อกมีความสุขไหม นะ อะดึงดึง เฮ้ยอย่าทางอย่ากินข้าวอย่ากินข้าวอย่ารอเที่ยงก่อน นะ ไอโอนตินมันไม่อยู่หรอกมันเป็นหมาจรนะครับมันก็วิ่ง เรื่อยเปื่อยโอนติน อยู่ในบล็อก บล็อกโอ้ยท่านอนเท่มากเลยอะ ท่านอนเท่มากเลยบล็อก อันนี้รีวิวเจ้าบล็อก <laughs> รีวิวมันนอนเท่มากเลยอะ เหลือบตามองอีก ฮะบล็อก บล็อก ไป เพลินมากเลย อากาศมันเย็นไงไม่เลยนอนแบบมันเพลิน รีวิวมันรีวิวมันรีวิวมัน โอเคครับผม แค่นี้แหละมารีวิวมัน บาย